อยู่บ่ได้อยู่ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผม ก็สิเป็นสูตร หัวเชื้อมะกิดบ่มคือเก่าครับผม บ่มไว้อาทิตย์หนึ่งครับ กินแบบ ฉุนฉุนคักครับผม อู้กลิ่นนี่คือจั่งเป็นตายี่สกเอาว่ะ มักเลยเออหอมเปรี้ยวๆอืม
นี่ตัวนี้ตัวนึง
เบ็ดลงน้ำเสร็จไม้แรก เจ็ดโมงห้านาทีครับผม พิกัดหมายตรงนี้ก็เพิ่งมาลงครั้งแรกครับผม เบิ่งก็มีปลาขึ้นผิวน้ำขึ้นดูอยู่ครับผม เอามารอลุ้นรอติดตามรอชมนำกันครับ
ผักตบกวน
ว่ามื้อนี้สิมีแต้มมีผลงานบ่ครับ
ผักตบกวนนี่โอ้
แต่ว่าผักตบก็ไหลลงมากวนเรื่อยๆครับผม ผักตบหลายครับ เอาไปลุ้นนำกันครับผม แมคโคร โป๊ะแมคโครเขาเจ้าสตาร์ทเครื่องแล้ว บ่แม่นเขาเจ้าสิขับผ่านเบ็ดมานี่บ่สิบ่ขับมาทางเบ็ดเฮาบ่บัดทีนี้อ๋อถอยออกแล้ว โอ้คือออกเร็วเถอะวะอ่ายังบ่ทันเข้าจักโตอยู่ครับผม แบ็คโฮผ่านมาป่าแตกหนี้เบิดครับ
ผักตบยังหางยังอีก
คือสิเงียบโดนแล้วบัดนี้เนี่ยอ๋อเทิงคนมาหายกย่อบัดนี้เนี่ยมันมายกอยู่ข้างเบ็ดเลยบัดนี้เนี่ยอยู่หน้าเบ็ดเลยฟังวะโอ้ได้บ่นอปลามื้อนี้เนาะโอ้พุ่นน่ะปลาติดของเขาอีหลีอ่ะพุ่นน่ะปลาตะเพียนสองตัวขาวๆครับผมตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีครับผม ผมกับน้าแซมว่าสิพากันย้ายหมายครับผมหมายของหนองงูเห่าครับผมมันมีลมลมแห้งมีผักตบลอยกวนครับผมแถมยังมีคนมายกย่ออยู่ไกลๆครับผมยกย่อวนไปวนมาอยู่ครับน้าวนน้าแซมก็เลยว่าสิพากันเก็บเบ็ดย้ายหมายครับผมยังบ่รู้ว่าสิย้ายไปหมายใดเอาจังไปลุ้นนำกันอยู่หมายข้างหน้าครับผมไปเก็บเบ็ดเฮาเดี๋ยวเบิ่งแล้วคือสิบ่มีผลงานดอกไม้นี่ เบิ่งเอาครับผม อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้แล้วย้ายหมาย โอ้ยคลองส่งน้ำคน นานานักตกปลามา ว่าแม่นมาเอาบุญเว้ย เต็มเรื่องสองฝั่งเลย รถจอดเต็มเลย แถวหน้าหัวสูบเนี่ย แม่นเบิดเลยรถจอดอยู่นี่ โอ้ มีหมองลงดอกหน้าหัวสูบเฮา ครับผม หลังจากย้ายมาตั้งแต่คลองหนองงูเห่าครับผม มาลงอยู่หมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ เบ็ดลงน้ำ เสร็จสิบโมงยี่สิบห้าครับผม หมายนี่ก็มีลมแห้งคือกันครับผม ฝั่งตรงข้ามก็มีนานานักตกปลามาลงกันหลายคือเก่าครับคลองส่งน้ำเลย เห็นจอดรถลงกันเต็มทั้งสองฝั่งเลยครับ บรรณวุฒิลงก็อยู่ ระหว่างประตูสองกับประตูสาม ใกล้ๆไอ้ที่มาลงรอบไอ้คลิปล่าสุดครับผม คลิปก่อนหน้าก็มาลงอยู่นี่ครับถัดไปอีกจักหน่อยครับผม เอา มาลุ้นมาติดตามนำกันครับว่าสิมีแต้มมีผลงานบ่ครับผม
อืม
ฮะ
ตัวน้อยแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วอยู่แล้ว โอ้มาแล้วครับผม แต้มแรกแหกมัน
เกือบรุดวะ ว่าน้อยตัวนึง
เกือบบ่ได้กินนั่นวะ เข้าแล้วเข้าแล้ว ล่อมาตั้งมาโดนครับตั้งแต่ใหญ่มา คล้องน้องงูเห่า ใจชั่วโมงตอนนี้ โอ้ใกล้เที่ยงนะ เหลืออีกสิบกว่านาทีเที่ยง อ้าวมาอีกแล้วเรือ ปลาเพิ่งเข้าตัวเดียวนึง
กลับเลย
โอ้หัวทรายเลยลมแห้ง หน้าฟังสงสัยปลาว่าเขา
ตีกัน ตีก็ยังตีเลย
เก็บเบ็ดแล้ว เก็บเบ็ดกลับแล้วฟัง หลังแรกคว่ำหลังแรกคว่ำ เห็นปะ
หลังอย่างกินยังวะ
เออหลังหลังแรกต้องกินแห้งเล่น หลังสองบโยไปหลังแรกฟังทางผลครับผม เดี๋ยวอยู่ปะหลังเลย
นี่หลังว่าอยากกดกระดิ่งกันย้อนนึงสิเหรอ
เอาบ่อยู่ปะ
อยู่อยู่แล้วเมื่อกี้
บ่อยู่
เสียแต่ว่าย้อนกดกระดิ่ง
บ่อยู่หลังนี่ก็บ่อยู่หลังฟังนี่ก็บ่อยู่ โอ้ยแต้มสองครับผม ตัวนี้เห็นดึงจะโดนแล้วแล้วก็เงียบครับผม เลยบ่ได้บันทึกไว้
เรือแล่นไหลเนาะ
เออ มาเสียวเบ็ดขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อจังรู้ว่าติดปลาครับผม
น้ำเริ่มขุ่น
เรือก็ เลียนเบิดมือครับผม ประมาณสามลำอยู่นี่ วนไปวนมาอยู่ ฝั่งตรงข้ามจากเห็น นานาพากันนั่งหลายเริ่มทยอยเก็บเบ็ดโล่งเบิดละครับ บ่นะ เดี๋ยวฝั่งไหนยังพอมีครับฝั่งข้างซ้าย โอ้โห หลังสามเลย
ปัดนี่มันปลาตะเพียน
โอ้ย
นี่ก็หลังนี้ว่า
อยู่ปะ
ว่า หลังนี้อยู่อยู่น่ะแต่ว่าหลังเมื่อกี้อ่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นมันกินหลังสาม
หลังสองกระสอบ
หลังสองก็กินเฮือน
คือปลาตะเพียนมันกินน่ะ
โอ้คือส่งตัวใหญ่แถเลียน ตะเพียน โอ้ยโอ้ตะเพียนมีแต่ตัวงามๆมา ไปอยู่ เรือแล่นอยู่ตลอดป่ายังเข่าให้อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยหลังสิ เอาแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
อันนี้มันกินน้ำมันคือ
ฮะ
อันนี้
อุ้ยตัวงามเลย โอ้ โอ้ยเกือบไป อยู่ปะ โอ้ยเกือบเกือบ โอ้ยเกือบมาได้เว้ย ตายแห้งเขายากอยู่
อ้วนดีด้วย
เออเขาแล้วปลานิ่นมาแล้วปลานิ่น ตัวงามเลย ยังเวียวๆคือยังส้มตำไก่ย่างโอ้โหตัวงามเลยโอ้ โอ้คือส่งปิดแต่ดึงแห้งใช่ปะตัวนี้
ปลานิ่นปลาตะเพียน
ฮะ
ปลานิ่นปลานิ่น ปลานิ่นน้อยนี่ก็ดึงแรงด้วย
เออ
ดึงจนคันล่มเนาะ
เออ ดึงจนขั้นในนี่ไหม
โอ้มันกินทั้งนั้นเลยวะลองตีเบิ่งมันกินอีหลี
เต็มฟังนึกว่ามันโตใหญ่คัก เอาก็ไปกินอีกหลังนึงมา เมื่อกี้ตอนหลังแรก ไปกินอีกหลังนึงเลย โอ้ตัวงามตัวงาม โอ้ย หลุดเลย
อีกหรอ
โอ้มินมิน
อีกหรอ
เกือบหลุด บาดเลยเลือดออกแล้วนะ ตัวงาม
จอยตัวปลาไหม ตีตีตั้งอย่างวะ ไปตีไปกินหมดวะ โอ้ป่าจอยทั้งหลายเลยวะ
จักแล้วบ่ได้เบิ่งเมื่อกี้มันกินหลังนี่บ่แม่นบ่
ผมว่ามันกินลังตองเลย
ก็จังว่า
ลังตองวัดมืดไหม
แม่นบ่
เออ
ว่ามันกินหลังสองเด้
โอ้นั่งไกลหมดเลย
อยู่บ่
หมดนี้ก็มีหลังนี่เนี่ย คิดช่วงแบบนี้ แต่ตะเกียนมีแต่ตัวงาม
หรือว่ามันกินหลังสามแล้วมันสั่น
บ่แม่นนะมันกดลงอยู่แม่หลังตองแม่ ไม่ได้ตัวงาม
มีเรือวิ่งก็ ยังพอมีตู้เข้าให้อยู่ครับผม นั่น
ลองหลังเนี่ย
อยู่อยู่ อยู่แล้ว
หลังนี้ก็จอดเนี่ย โอ้ยเป็นไงด้วย อันนี้ก็จอดไหม
คือเห็นมันตอดแต่หลังหนึ่งหลังสอง นะโอ้โห โอ้ เอาแล้ว อยู่ปะเฮ้ อยู่ปะโอ้อยู่อยู่อยู่ เห็นเอ็นของเล่าเมื่อกี้นึกว่าสิบ่อยู่ อ่าปลาเขาย่ามมือแดง กำลังจะพากันใกล้จะเก็บเบ็ดแล้วปลาเขาครับผม เอา เดี๋ยวก็สิได้ทยอยเก็บ เสียมได้เวอร์ถือตั้งแต่ มันเบ็ดถือตั้งแต่ไอ้ อิหยังไอ้แผงปลาปากเมื่อ
ดีมันอยู่อ่ะ
เอาเก็บเลยขั้นนี่ ครับผม ตอนนี้ก็เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาพอดีครับผม นาวุฒินาแซมมาสิพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ครับผม เอาไปเบิ่งผลงานครับ ผลงานครับผม ใหญ่มากตั้งแต่คลองหนองงูเห่าครับ ผลงานประมาณนับแล้วประมาณสิบสี่แต้มครับผมสิบสี่ตัว ใส่งามอยู่ครับ ปลาคลองส่งน้ำช่วงนี้เริ่มเข้ามิตรใส่งามๆครับผม อยู่ช่วงระหว่างประตูสองกับประตูสามครับผม เดี๋ยวพิกัดหมายนาวุธกติปักหมุดไว้ใต้ คลิปคือเก่าครับผม เอาผมกับแซมไดเวอร์กติเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ครับล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนอยู่คลองหนองงูเห่ากับผักตบค้นยกจ้อขวนครับผมง่ายมาหมายคลองส่งน้ำกับ มีเรือ ก็เจ้าไอ้ มาซ่อมซ่อมเรือครับผม เห็นได้ยินข่าวว่าสิแข่งประมาณวันที่ยี่สิบหกครับผม มื้อนี้เขาเจ้ามาซ่อมเบิดมือเลยครับ แต่ก็ยัง มีผลงานครับผม จังไดนาวุธก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut Channel ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นาวุธก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ